เหมือนกับ capacitor ที่เราใช้ในหน่วยเดิมเนี่ยมันเป็นหน่วยไมโคร แต่ถ้ามันเป็น ultra capacitor มันเป็นหน่วยของมันฟาราดเลยครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเขาใช้ในก็ผู้ที่จะมาขอลงทุนก็บอกก็ใช้ในระบบไอ้ขนส่งไอ้เอาไปเก็บพลังงานตอนเบรก รถไฟฟ้าของขนส่งมวลชนเบรกก็ energy ได้เข้ามาเก็บนะได้ไม่ต้องไปโยนทิ้งผมใช่ผมบอกใช่ถ้าตัวมันใหญ่เพราะว่าเราก็มีก็มีดีไซน์สองแบบดีไซน์ให้อ่า ดี ซี bus มันมัน float ได้ก็คือมันสามารถสวิงขึ้นไปสูงได้นะแล้วก็ลงแต่นั่นหมายความว่าได้สมัยก่อนมันก็มีข้อจำกัดทางด้านแรงดันแต่ณวันนี้นะครับ ไม่มีเลยครับ มาถึงตรงนี้เลยอาจารย์รีบบอกเลยทันทีเพื่อจะได้ไม่ต้องยาวมากเลยอาจารย์ก็เลยบอกว่า machine ในอนาคตเนี่ย ทายว่า ดี ซี Machine เนี่ยเรา ค่อยๆน้อยลงการไปใช้ในแอปพลิเคชัน ตรงนั้นก็จะน้อยลง นะสิ่งที่เราใช้อยู่ณวันนี้ที่เราสร้างอะไรต่างๆมาทั้งหมดเลยไม่ว่ารถไฟฟ้าไม่ว่าโดรนไม่ว่าไอ้อะไรต่างๆเลย servo motor สมัยก่อนก็สักเมื่อ ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเราก็จะเปลี่ยน ดี ซี servo มาเป็น เอ ซี servo นะครับเพราะฉะนั้นก็ แต่ถามว่าแล้ว ดี ซี ยังใช้อยู่ไหมก็ใช้ในสตาร์ทมันคงไปไปพร้อมกับไอตัวเครื่องยนต์ internal combustion engine นะก็คือเครื่องยนต์ในรถนะเพราะว่าเราใช้ ดี ซี ถามใช้ เอ ซี ได้ไหมบอกได้แต่มันก็ลงทุนเยอะหน่อยนึงแต่ว่าเนื่องจากว่าเราสตาร์ททีเดียวอ่ะ ยอมให้แบตเตอรี่มันกระชากหน่อยสายไฟกระตุกหน่อยนึงมันก็โอเคนะก็สมประโยชน์แล้วตกทีเดียวไอ้สตาร์ททีเดียวไอ้เครื่องมันติดขึ้นมาหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ ดี ซี Machine นะเพราะฉะนั้นโลกข้างหน้าเลยเนี่ยนะอาจารย์เขียนวิเคราะห์ไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มี ดี ซี Machine นะตอบสนองความต้องการการใช้แรงงานเครื่องจักร แทนนะเครื่องจักรกลนะเครื่องจักรแทนแรงงานมนุษย์นะไอ้นั้นก็ยังไงณวันนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วสมรรถนะของมอเตอร์ที่เหมาะสมกับการประยุกต์ใช้งานนะครับเพราะว่าบางงานเนี่ยเราต้องการ machine ที่ น้ำหนักเบานะเช่นอยู่ในอยู่ในในยูนิตโดรนเนี่ยโอเคโดรนเนี่ย ควรเป็นเลย permanent magnet เลย แต่นั้นเห็นด้วยเพราะว่าถ้าเราไปมีขดลวด field field coil หนัก นะครับ แล้วก็ใน machine ข้างหน้าเนี่ย เรา ต้องมาทำระบบป้องกันจะป้องกันและการจัดเก็บข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีระบบไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยได้ทำคือเรามีระบบป้องกันแต่ป้องกันก็แบบ เรามี short circuit มี overload นะมีอะไรอย่างนั้นนะใส่ไปตามอย่างนั้นนะแต่เราไม่เคยคิดเลยว่าเรายังไงก็ตามเนี่ยส่วนอาจารย์อาจารย์ชอบใช้คำนี้ ทำให้เหมือนกับเราไปยืนเฝ้ามันอยู่อะ แต่เราไม่ต้องไปยืนจับ machine อยู่เท่านั้นเองนะนะแล้วก็มีการจัดเก็บข้อมูลเพราะเราจัดเก็บข้อมูลเนี่ยมันเก่งกว่าผมเลยทันที เพราะมันมีข้อมูลที่ชัดเจนในการตัดสินใจง่ายต่อการประยุกต์ใช้งานและง่ายต่อการทำ โอ แอนด์ เอ็ม Operating and Maintenance เนี่ยก็ไอ้พวกอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้เอาภาพให้ดู พอดีพอค้นมาเตรียมจะพูดก็นึกถึงเอาภาพนี้มาดูอ๋อนี่เป็น ในอดีตว่าเดิมเนี่ยใช้คนลากไปเครนจุ่มอะไรเราก็เอาอินเวอร์เตอร์ใส่ตอนนั้นคนก็ยังเพิ่งเริ่มเริ่มของอินเวอร์เตอร์เมื่อยี่สิบ ยี่สิบเกือบสามสิบปีที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้รู้จักแล้วก็เราถามว่าแล้วใช้ได้เหรอ machine ผมว่าโอ้เนี่ยผมก็เลยทำให้ดูว่า ระบบมันเร็วขึ้นผลิตก็ได้เร็วขึ้นเลยทันทีเพราะว่าเนื่องจากผมก็ทำให้ดูว่ามอเตอร์เดินหยุด ทุกอ่าอ่าหนึ่งทุก ตั้งเป็น cycle ว่าใช้ พี แอล ซี มา control เป็น cycle start start stop ทิ้งไว้กินข้าวกลับมามันก็ยังไม่ร้อนผมบอกถ้าควบคุมไม่ถูกต้องมอเตอร์ on off ถ้าเราเอามอเตอร์แบบจ่ายไฟห้าสิบเฮิร์ตซ์เข้าไปแล้วเปิดปิดเปิดปิดแป๊บเดียวร้อนฉ่า แต่ถ้าเราใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะ แล้วทำงานได้เร็วด้วย นะเพราะว่า starting torque ก็ดีแล้วแถมยังไม่ร้อนอีกต่างหากไอ้นี้คือเป็นอันแรกที่เอาไปแอปพลิเคชันแล้วก็ใส่พวกเซ็นเซอร์อะไรมันก็เป็นที่มาวันนี้ก็ยังหันมองว่าแล้วทำไมก็ยังแซวกันบอกว่าโรงงานของเฮียนะต่อไปคนไม่ต้องมีละมีของเฮียกับอาซออยู่หัวลายกับท้ายลายก็พอแล้ว นะเพราะว่าจริงๆแล้วในเครื่องจักรมันเป็นอัตโนมัติอยู่ ระบบควบคุมในอนาคตนี่ก็มี machine นะมี machine ตัวนี้ผมเอาภาพจริงๆแล้วเป็น machine ตัวไหนก็ได้นะมีอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์มี พี แอล ซี อ่ามี Supervisory Control เนี่ย Data Acquisition นะโครงการอันนี้ในภาพที่เห็น control นั้นเนี่ยก็ประมาณสักปีสี่หนึ่งนะสองห้าสี่หนึ่ง นะ สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำตอนนั้นนะเราก็มองเก็บก็อย่างนั้นนะเก็บ เรายังเน้นความเราเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ ควรจะทำ แล้วก็รู้สึกว่าโลกวันนี้น่าจะทำก็คือไอ้ตรง data storage นะครับเดิมเราก็เก็บเก็บอย่างนั้นแล้วก็เก็บกันไป แต่ก็ไม่ได้ไปถึงกับซีเรียสว่าเราเก็บแล้วเรามาทำ data analysis นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าระบบควบคุมในอนาคตเนี่ยนอกจากเราจะใส่เซ็นเซอร์แบบว่าเพื่อจะมาทำ data analysis มันมีความจำเป็นนะครับ Single phase นะครับมาฟังแล้วเพื่อให้ได้ประโยชน์กลับไปจะได้ไปตอบ คนต่างๆได้มามาฟังทางด้านนี้แล้วได้อะไรขึ้นมาก็บอกว่า ถ้าเกิดคนไหนใช้ ดี ซี Machine อยู่ในในทางด้านธุรกิจเอ้ยมันขอโทษไม่ใช่ ดี ซี Machine ใช้ Single Phase อยู่เนี่ย ควรจะเปลี่ยนมาเป็น Three Phase ด้วยเหตุผลว่า Single Phase เนี่ย ราคาเนี่ยแพงกว่า ประสิทธิภาพทางด้านพลังงานใน Single Phase เนี่ยต่ำกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็น หนึ่งเฟสแล้วมันมีอีกเฟสหนึ่งหลอก นะแล้วมันมี สวิตช์เพื่อจะตัดขดลวดนะบางตัวบอกว่าใส่ C มันก็จะมีปัญหาเรื่อง capacitor เสียบ้าง capacitor บวมบ้าง cap บวมอะไรที่อยู่ในแอร์ช่างแอร์มาบอกว่า cap เสียอะไรอย่างนั้นนะเพราะถ้าเกิดเราใช้ three phase ก็จะไม่เกิด นะ มอเตอร์ three phase ถูกกว่านะครับแล้วตัวเล็กกว่าประสิทธิภาพสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็นี่คือความเข้าใจอาจารย์ต้องการบอกว่าถามว่าเพราะอะไร three phase ดีกว่าเพราะมันสนามแม่เหล็กหมุนนะแต่ถ้าเป็น single phase เนี่ยสนามแม่เหล็กมันเป็นเพาถ้าเป็น แล้วก็บอกมีขดสตาร์ทนะบอกขดสตาร์ทยังไงก็ไม่ทำให้มันเหมือน two phase ร้อยเปอร์เซ็นต์พอหมุนไปแล้วทุกค่าก็เปลี่ยนไปนะครับคือใช้ three phase ดีกว่าครับ แรงบิดตอนออกตัวก็ดีกว่าครับ อันนี้อาจารย์บางบางคนเขาบอกว่าอ้าวที่บ้าน มีไฟ single phase อ่ะแล้วจะทำยังไงอ่ะอันนี้ก็เลยนึก นึกเหมือนผู้ฟังที่ตอบเพราะตอนนี้รู้ว่าพูดอย่างเงี้ยไม่สามารถนั่งอยู่ในห้องสัมมนาแล้วก็เห็นหน้าแล้วก็หันไปจะไปง่ายดูหน้างงๆแล้วก็เลยบอกนี่ก็เลยเตรียมภาพมาให้ว่า เห็นไหมว่าถึงแม้จะไอ้ไอ้นี้ก็เป็นสัก ผมเกือบยี่สิบปีที่แล้วเหมือนกันก็อันนี้คือ induction motor สามเฟสนะครับเอามาขับรถเนี่ยนะเราก็มันต่อ star delta ได้เราก็ต่อเป็นเดลต้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ แล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์จ่ายแล้วก็อินเวอร์เตอร์เนี่ยแล้วเราใช้แบตเตอรี่จ่ายเขาอินเวอร์เตอร์เอางงใหญ่เลยเขาบอกอาจารย์อินเวอร์เตอร์มันรับไฟ เอ ซี ไม่ใช่เหรอแล้วนี้อาจารย์เนี่ยตามภาพเลยต่อก็ใช้วิ่งแล้วก็มี พี แอล ซี นะครับรับสัญญาณเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นความรู้ของทางด้านวิศวกร จำเป็นต้องมีความเข้าใจยุคข้างหน้าเนี่ย เราไม่ได้ซีเรียสเราว่าเราป้อนด้วยไฟ single phase ถึงไฟ single phase เราก็เอามานะอาจารย์ก็เอารูปอินเวอร์เตอร์ข้างในให้ดูว่าเราก็ ถึงมันจะเป็น single phase หรือ three phase มันก็ rectify บางบริษัทก็มีรุ่นอินเวอร์เตอร์ที่เป็น single phase input ก็มีนะครับ ไฟป้อนเข้าเป็น single phase ก็มี three phase ก็มีหรือที่อาจารย์ใช้อยู่มันเป็น three phase แต่อาจารย์เอา single phase ป้อนก็ได้ ถ้าเราเข้าใจมัน นะครับถ้าเราเข้าใจมันอันนี้ต้องย้ำนะครับ ส่วนไอ้ capacitor ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นตัว bumper ถ้าอินเวอร์เตอร์ที่ดีเนี่ยเขาสามารถบางรุ่นเนี่ยแต่ว่าดีมากบางทีก็สู้สงครามเศรษฐกิจไม่ได้ก็คือการแข่งขันเรื่องราคาเนี่ยเขาดีไซน์เผื่อให้เราใส่ capacitor ได้เนี่ยก็ทำให้ต้นทุนก็สูงและโครงก็ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นก็แพงกว่าในที่สุดก็แพ้ก็คือถ้าเกิดคนไม่รู้เรื่องก็รู้สึกว่ามันแพงกว่าแต่ว่าไม่ได้ไปดูเรื่อง performance ที่ได้มานะก็เปลี่ยนใส่ค่าไอ้ capacitor เข้าไปได้ ไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้มันเป็น bumper เวลาเราเป็น induction gen หรือตอนเบรกมันจะได้คืนพลังงาน machine ข้างหน้านะครับเราจะให้ performance มันได้ดี machine เดี่ยวๆไม่ได้นะครับยุคข้างหน้า เราต้องมีอินเวอร์เตอร์ ที่เราใช้ไอ้เจ้าตัว บี แอล บี แอล ดี ซี นะไอ้ บี แอล ดี ซี ก็คือ เอ ซี machine ที่มันมีอินเวอร์เตอร์อยู่ข้างหน้าเท่านั้นเอง ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นอาจจะไม่ได้ทำแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม แต่ควบคุมแบบ บี แอล ดี ซี ก็คือเป็นสวิตช์เป็น step ไป นะมีการสั่นสะเทือนหน่อยแต่ว่าความรู้สึกมันไม่ได้รู้สึกหรอกแต่แน่นอนถ้าควบคุมแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันก็ smooth rotating field นะก็คุณภาพ ดีกว่าเยอะแยะ อันนี้คือ permanent magnet synchronous อันนี้ก็ดูภาพให้ดูให้เห็นว่าอ๋อนี่ก็ แม่เหล็กนะมันมีอยู่ที่ผิวก็อยู่ที่ในข้างในฝังภายในไอ้ตัวนี้เป็น interior permanent magnet synchronous motor อันนี้คือ บี แอล ดี ซี อย่างที่ว่านะบางทีเขาเรียกเรียกกันนะจริงๆมีมี มันไม่มี brush ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือแม่เหล็กนี่เล็กๆๆๆๆอยู่รอบเนี่ยอันนี้เป็น เป็น เอ ซี machine ในสนามแม่เหล็กหมุน